สวัสดีค่ะพบกับดาวค่ะฟอร์ดรถสวยกับน้องดาว วันนี้นะคะเราจะมารีวิวรถ Next Gen ค่ะ เป็นตัวแคปนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ปี 2023 เลย สีขาวแต่งเต็มแต่งหล่อมากๆเลยนะคะ ด้วยราคารถอยู่ที่ 699,000 นั่นเองค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นนะคะ ดาวต่ำมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวดาวจะพาชมนะคะ ว่ารถแต่งอะไรยังไงนะไปดูกันเลยค่ะเชิญทางด้านนี้เลยค่ะ นี่ด้านหน้าตัวรถเลยนะคะ เริ่มต้นเลยนะคะ ฝากระโปรงดาวใส่สกู๊ปนะคะ เป็นรูปทรงม้ากับทรงแรดนะคะ อันนี้จะเป็นแรดสีขาวค่ะ ให้เข้ากับตัวรถนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะก็คือกระจังหน้าเด่นๆเลยนะคะ ก็คือกระจังหน้าเป็นสีแดงค่ะ FORD สีแดง แต่ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ ถัดมาด้านข้างค่ะก็คือไฟหน้าค่ะ ทั้งสองข้างเราใส่ที่ครอบด้วย เป็นยังไงคะ ด้วยตัวโฉมใหม่ล่าสุดนะคะ กระจังหน้าออกมาแบบเด่นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ไฟหน้าใหญ่ขึ้นเลยนะคะ ดูรถบึกบึนเท่มากๆเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวดาวจะพาไปดูด้านข้างตัวรถต่อนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ดาวใส่ซุ้มล้อ 6 นิ้วนะคะ พร้อมปักหมุดด้วยนี่ และที่ขาดไม่ได้ค่ะก็คือแม็กนั่นเองแม็กนะคะก็คือจะเป็นขอบ 16 นะคะ แล้วก็ตัวยางนะคะเป็น Monster A23 นะคะ ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของพื้นถนนทั้ง 2 รูปแบบเลยนะคะ ก็คือถนนขรุขระและก็ถนนเรียบค่ะ ลายแม็กเราดีไซน์เองได้เลยนะคะ มีให้เลือกหลายลายเลยค่ะ ไปค่ะ ด้านข้างต่อนะคะก็คือคิ้วกันสาดนั่นเองค่ะ เราใส่เพิ่มนะคะ และก็จะมีราวหลังคา ติดฟิล์มรอบคันค่ะ ฟิล์มก็เลือกได้นะคะว่าจะ 40 หรือ 60 80 นะคะ ต่อมาค่ะที่เด่นๆก็คือสติกเกอร์ลายโคนนี่มีหลายร้อยลายเลยนะคะ ให้ลูกค้าเลือกก็สามารถเลือกแบบเองได้นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ค่ะ เบ้ารองมือจับสีดำค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูท้ายรถกันต่อนะคะ roll bar Outlander ค่ะ นี่สามารถไว้บรรทุกของได้นะคะ และก็ท้ายรถก็ใส่ที่ครอบไฟท้ายทั้งสองข้างค่ะ ด้านในตัวรถเป็นไงคะหรูหราไหมคะ นี่ มีหน้าจอด้วยนะคะ แล้วก็ตัวรถเป็นแบบนี้เลยค่ะ แพนเข้ามาได้เลย โอเค